สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเหรียญโปรยทาน ดอกบัวปทุมทิพย์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มทำฐานส้มกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นสีขาว ตัดที่ความยาว 65 เซนค่ะ พับให้เหลือปลายประมาณ 3 เซนนะคะ แล้วก็พับลงไปแบบนี้ เราจะพลิกกลับด้านนะคะ เราจะให้ด้านที่ยาว ปลายที่ยาวของริบบิ้นอยู่ข้างบน ปลายที่สั้นอยู่ข้างล่าง เราจะเริ่มทำฐานสี่ของลูกส้มกันก่อน ให้เพื่อนๆสอดริบบิ้นสลับกันแบบนี้นะคะ ให้ริบบิ้นไขว้กันแบบนี้ ก็จะได้ฐานสี่ หลังจากได้ฐานสี่แล้วเราจะทำฐานแปด เราจะหยิบริบบิ้นเส้นข้างบนพาดเฉียงขึ้นแบบนี้ ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างสองเส้นนี้ ส่วนเส้นที่สองเราก็พาดแบบเดียวกัน เส้นที่สามก็พาดแบบเดียวกัน ส่วนเส้นสุดท้ายจับขึ้นมา แล้วก็สอดใต้เส้นที่หนึ่งแบบนี้ เราก็จะได้ริบบิ้นทั้งหมด 8 เส้น จากสี่เส้นเมื่อกี้ ตอนนี้เป็น 8 เส้นแล้ว นี้เขาเรียกฐานแปดนะคะ จากนั้นเราจะมาทำลูกส้มกัน ให้เพื่อนหยิบขึ้นมา พาดทับกันแบบนี้ ทั้งหมดสี่เส้น เห็นไหมคะ แล้วก็หยิบเส้นข้างล่างลงมา หยิบเส้นข้างบนที่อยู่ล่างสุดลงมาแบบนี้ แล้วหยิบเส้นข้างบน หยิบเส้นข้างล่างที่อยู่เส้นแรกขึ้นข้างบนพาดไปแบบนี้ หยิบเส้นข้างล่างที่อยู่ข้างบนลงมา หยิบเส้นข้างบนพาดขึ้นไป ก็ทำสลับกันแบบนี้ จนเหลือริบบิ้นสี่เส้นแบบนี้ ข้างล่างมีสี่เส้น ข้างบนมีสี่เส้น หยิบเส้นข้างล่างลงมา พาดไว้ก่อน แล้วก็จะเหลือสามเส้น หยิบเส้นข้างล่าง สอดเข้าช่องแรก ให้มาออกช่องถัดไปแบบนี้ โอเค เส้นต่อไปก็สอด สอดสลับกันไปแบบนี้เลย เราก็จะได้ลูกกลมๆแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้าน เราก็ดึงให้แน่น หลังจากเราดึงแน่นแล้วปลายริบบิ้น ให้ปลายริบบิ้นไปทางเดียวกัน หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น พาดข้ามผ่านสามเส้น แบบนี้ เส้นต่อไปก็พาดผ่านสามเส้นแบบนี้ เส้นต่อไปก็พาดข้ามผ่านสามเส้นแบบนี้ ทีนี้เหลือสามเส้น เราก็หยิบมาหนึ่งเส้น สอดเข้าแบบนี้ เส้นที่สองก็สอดเข้ารูเดิม ออกช่องถัดไป เส้นที่สาม สอดเข้ารูเดิม ออกช่องถัดไป ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะดึงให้กระชับ เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน ให้หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ สอด สอดแบบนี้ ลอดผ่านไปสามเส้น แบบนี้เลย หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ลอดผ่านสามเส้น หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ลอดผ่านสามเส้น หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ลอดผ่านสามเส้น ดึงให้แน่นๆ เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน เราจะเหลือปลายริบบิ้นอยู่ ประมาณ 10 เซนนะคะ เราก็จะบิดปลายริบบิ้นแบบนี้ ใช้หัวแม่มือกดไว้ แล้วก็บิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอดเส้นข้างๆ ใช้หัวแม่มือกดนิดลงไปนิดนึง เส้นต่อไป พับให้ปลายชิดที่ขอบตรงระหว่างเส้นที่หนึ่ง เราก็ใช้มือกดลงไปนิดนึง เราก็บิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอด เราก็จะได้แบบนี้ เราก็บิดให้ปลายชนตรงนี้ เราก็สอดลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะดึง ต่อไปเราก็จะพลิกกลับด้านแบบนี้ เราก็สอดเหมือนเดิม ลอดผ่านสามเส้น เสร็จแล้วก็ตัดริบบิ้น ให้เหลือปลายนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้ว เกสรดอกบัวงุ้มๆ ของเรา จากนั้นเราจะใช้กากเพชร ริบบิ้นกากเพชร นี้เราจะใช้เป็นสีพีชนะคะ เราจะตัดที่ความยาว 40 เซน สอดเข้าไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำกลีบที่หนึ่งกันเลย เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็บิดแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าในเกสรดอกบัวของช่องถัดไป เราก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เส้นต่อไปเราก็หยิบมาแล้วก็บิด แล้วก็สอด ช่องถัดไปเราก็ดึงแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ ทำวนจนครบทุกเส้นเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้าน แล้วเราจะสอดเก็บริบบิ้น เหมือนเดิมนะคะ สอดลอดผ่านสามเส้น เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำชั้นต่อไปกัน เราจะเริ่มจากกลีบแรกกันนะคะ ให้พับแบบนี้ แล้วก็สอดใต้เส้นนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ บิดริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็จับปลายสอดเข้าใต้เส้นลูกส้ม สีขาว แบบนี้ ทำวนจนครบทุกเส้นเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้ว พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สอดเก็บริบบิ้นเหมือนเดิม ลอดผ่านสามเส้น เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง เราจะมาทำกลีบต่อไปกันนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิม เราก็จะพับแบบนี้ เราก็พับกลีบเหมือนเดิม แล้วสอดเข้าในช่องข้างๆ แบบนี้ เราก็ดึง นี่ เราก็ทำวนไปเลยเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ดึงให้แน่นๆนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านสอด เก็บริบบิ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาทำกลีบต่อไปให้ยกริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูนี้ ดึง ก็จะได้แบบนี้ เราได้แบบนี้แล้ว เราจะมาสอดริบบิ้นแบบนี้นะคะ โค้งแบบนี้เฉย สอดในช่องถัดไปแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดเก็บริบบิ้น พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้หยิบตะแคงข้างมาแบบนี้ ยกริบบิ้นขึ้นแบบนี้แล้วม้วนแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าลงค่ะ อันนี้ตัดริบบิ้นสั้นไปนิดหนึ่ง ต้องตัดสักประมาณ 42 พอดีค่ะ อันนี้แม่ฟ้าใสตัด 40 เซน สั้นไปหน่อยหนึ่ง ถ้าสำหรับมือใหม่ก็จะทำยากนิดนึงนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ ทำเป็นกลีบดอกบัวปฐม เราก็จะสอดแบบนี้เลย พอเราได้รูปแบบนี้แล้วค่ะ ชิ้นงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการสอดริบบิ้นเลย อันนี้ริบบิ้นเราเหลือพอดีนะคะ เราไม่ต้องตัดก็ได้ เราก็สอดเก็บเข้าไปแบบนี้เลย เส้นนี้เหลือยาว ตัดนิดนึง ถ้ายาวเกินไปก็ตัดได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะติดไข่มุกกันเพิ่มชิ้นงาน เพิ่มมูลค่าให้ชิ้นงานของเรา ติดเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวปทุมทิพย์ของเรา ส่วนอันนี้ดอกกาญจนเทพนะคะ เห็นไหมคะ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ